สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ก็มาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับเอ็ม Jackky จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็วิเคราะห์สถานการณ์ของทีมที่มีลุ้นในกลุ่มท็อปโฟร์ ที่จบการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับว่าเป็นยังไงกันบ้างทีมไหนมีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้ารวมไปถึงการได้เล่นในฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันที่คู่แรกนะครับของค่ำคืนวันเสาร์คู่เปิดหัวเลยเป็นการพบกันระหว่าง เชลซีฮะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งคู่นี้ตามชื่อชั้นและก็ ตารางอันดับคะแนนทุกอย่างตัวผู้เล่นเชลซีไปต่อเยอะทีเดียว แต่เมื่อแข่งขันกันไปแล้วเชลซีพลาดท่าฮะแม้จะออกนำไปก่อน1-0จากทางด้านของคริสเตียนพูลิซิชแต่จุดเปลี่ยนของเกมมันเกิดขึ้นในนาทีที่ 30 นะครับติอาโกซินวาโดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงซึ่งจะเกิดจากเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนั้นเชลซีเหลือ 10 คนแล้วและต้องเล่นอีกร่วม 1 ชั่วโมงในการต่อสู้กับเดอะแบ็กกี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งอาจจะเป็นทีมรองบอลรองกว่าอยู่อันดับ รองบ๊วยแต่ด้วยตัวผู้เล่นที่เยอะกว่าทำให้เวสต์บรอมวิชเนี่ยดาหน้าบุกเข้าใส่แล้วก็มาทำ2ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเป็นประตูที่สำคัญนะทำให้ทีมกลับมาพลิกนำเชลซี2-1แล้วก็เก็บชัยชนะได้ในที่สุด5-2เพราะว่าครึ่งหลังมายิงอีก3ลูกรวดนะครับนั่นก็ส่งให้เวสต์บรอมวิชเนี่ยอาจจะยังรั้งอยู่อันดับรองไว้จริงแต่ยังต่อลมหายใจในการลุ้นหนีตกชั้นอีกระยะหนึ่งนะครับส่วนเชลซีการพ่ายแพ้ในนัดนี้ครับทำให้ทีมมีอันดับคะแนนอยู่ที่เท่าเดิมนะครับที่ ทั้งหมด51คะแนนนั่นทำให้ตารางคะแนนตอนนี้มันต้อง ขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันกับทีมที่ไล่ตามมานะครับเดี๋ยวเราไปดูผลการคู่อื่นบ้างเพราะว่าจะต้องดูว่าทีมไหนบ้างมีโอกาสที่จะกลับมาแซงทางด้านของเชลซีได้นะครับไปต่อนะครับกับคู่ที่2ครับของทีมกลุ่มลุ้นท็อปโฟร์ก็คือแข่งในช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรังคิงพาวเวอร์สเตเดียม รับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่กำลังจะลุ้นแชมป์นะครับก่อนเกมการแข่งขันครับเลสเตอร์อยู่อันดับที่3มีลุ้นในการลุ้นแย่งแชมป์ด้วยนะถ้าชนะแมตช์นี้ก็ถือว่ายังต่อลมหายใจแต่รูปเกมการแข่งขันเป็นรองทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ชัดเจนด้วยขุมกำลังและก็การวางแผนของทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลาทำให้ทีมของเป๊ปเนี่ย สามารถบุกมาเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปอย่างไม่ยากเย็นนัก2-2 2-0นะครับขออภัยด้วยทำให้เก็บอีก3คะแนนสำคัญครับขึ้นรั้งจ่าฝูงอย่างโดดเดี่ยวแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ค่อนข้างสูงด้วยแต่ต้องรอลุ้นคู่แมนยูด้วยนะครับก็ทำให้ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ แพ้ในเกมนี้แล้วคะแนนยังอยู่ที่เท่าเดิมนะครับที่56คะแนนนั่นทำให้โอกาสที่ทีมต่างๆที่ไล่หลังมาเนี่ยจะมีโอกาสมาเทียบคะแนนตามเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งตัวนี้ก็ต้องไปดูผลแข่งขันในคู่ต่อไปอีกทีหนึ่งเอาละครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับหงแดงลิเวอร์พูลออกไปเยือนอาร์เซนอลครับและสามารถกำชัยชนะมาได้อย่าง พลิกคาดแล้วกันเพราะว่าชนะไปถึง3-0ซึ่งตัวเอเมนจิกี้เองก็ถือว่า ไม่คาดคิดว่าลิเวอร์พูลจะไปถล่มได้ขนาดนี้แต่ถ้าดูจากรูปเกมทุกอย่างแล้วก็การเข้าทำรวมถึงการครองบอลลิเวอร์พูลสมควรเป็นผู้ชนะครับสกอร์ 3-0 ไม่ใช่สกอร์ที่แปลกแต่จุดเปลี่ยนคือลิเวอร์พูลเปลี่ยนดิโอโกโชต้าลงมาแล้วยิง2ประตูบวกกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีก1ลูกครับทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้เก็บ3แต้มสำคัญขึ้นไปเป็นอันดับที่5หรืออันดับที่6ในขณะนี้ครับมี49คะแนนแล้วตามหลังเชลซีที่แพ้มาก่อนหน้านี้เหลืออยู่2คะแนนแข่งเท่ากันนะครับที่30นัดนั่นทำให้กลุ่มลุ้นท็อปโฟร์สนุกขึ้นมาอีกเยอะเลยนะฮะ เอาละครับไปต่อกันที่ ค่ำคืนวันอาทิตย์บ้างฮะค่ำคืนวันอาทิตย์เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกนะครับมีทีมในกลุ่มลุ้นตารางอันดับคะแนนพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดรังฮะเอาชนะทางด้านของไบรตันไป2-1อันนี้สำคัญเลยแมนยูได้3แต้มที่ถือว่าเป็น3แต้มที่ต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์แย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงการทำแต้มหนีห่างกลุ่มที่ตามมาของท็อปโฟร์นะ แมนยูได้ประตูชัยจากเมสันกรีนวูดในนาทีที่ 83 ซึ่งถูกนำไปก่อนโดยเดนิเวลเบกด้วยเด็กเก่าของทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าได้แรดฟอร์ดและกรีนวูดช่วยคนละ1ประตูทำให้ยูไนเต็ดครับเก็บชัยชนะ3แต้มสำคัญแล้วก็ตามหลังทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่าเดิมนะครับที่14คะแนนและแข่งน้อยกว่า1นัดนั่นก็ยังมีโอกาสครับสำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทิ้งห่างของเลสเตอร์ซิตี้เป็น4คะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะการันตีรองแชมป์นะมีโอกาสแล้วก็คว้าท็อปโฟร์เป็นทีมที่2ต่อจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปต่อครับกันที่คู่อีกหนึ่งคู่ที่พลิกความคาดหมายนิดนึงครับก็คือทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะออกไปเยือนนิวคาสเซิลและทำได้เพียงแค่เสมอนิวคาสเซิลไป2-2ครับโดยที่นิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะ1-0ทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์มายิง2ประตูรวดจากแฮร์รี่เคน ในช่วงก่อนจะหมดครึ่งเวลาแรกแต่ ทางด้านของนิวคาสเซิลมาได้ประตูตีเสมอในช่วง5นาทีสุดท้ายจาก วิลร็อกเป็น2-2และจบเกมด้วยสกอร์นี้ทำให้นิวคาสเซิลได้อีก1แต้มสำคัญนะครับในการลุ้นหนีตกชั้นแต่สเปอร์ครับพลาดในเกมนี้ทำให้แต้มยังเป็น49เท่าเดิมเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ลูกได้เสียดีกว่าก็ทำให้อยู่อันดับที่5และตามทางด้านของเชลซีอยู่2คะแนนสนุกนะการลุ้นท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ฮะทั้งลิเวอร์พูลและก็สเปอร์ตอนนี้แรงขึ้นมาแล้วครับเอาละครับมาต่อกันที่ค่ำคืนวันจันทร์ฮะเป็นอีก2คู่สุดท้ายในทีมกลุ่มลุ้นท็อปโฟร์ครับเอเวอร์ตันฮะทำได้แค่เปิดรังเสมอกับทีม ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซไป1-1โดยโดนตีเสมอในนาทีที่86จากบาซูยี่ฮะส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยนำไปตั้งแต่นาทีที่56จากเจมส์โรดริเกส การเสมอในแมตช์นี้ครับเอเวอร์ตันถือว่าเสียหายนะ มีโอกาสที่จะทำแต้มเนี่ยแซงให้เชลซีด้วยเพราะดูจาก real time แล้ว เพราะว่าแข่งน้อยกว่าเชลซี2นัดและมีแต้มตามหลัง แค่2แต้มนั่นก็ทำให้โอกาสที่จะแซงมันเยอะแต่เอเวอร์ตันพลาดในเกมนี้ทำได้เพียงแค่1คะแนนแต่ก็ยังดีครับที่เชลซีแพ้เลสเตอร์แพ้ยังมีโอกาสสำหรับเอเวอร์ตันครับมาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับบุกไปเอาชนะทางด้านของ หมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันมาได้3-2ซึ่งแอดมินบอกว่าเป็นสกอร์ที่พลิกความคาดหมายนะเวสต์แฮมได้ประตูจากเจสซี่ลินการ์ดครับโฟนาวแล้วก็ โบเวนส่วนทางด้านของ วูฟแฮมตันได้ประตูตีไข่แตก2ลูกจากเดดอเกอร์และฟาบิโอซินวาซึ่งถ้าดูจากผลการแข่งขันแล้ว เวสต์แฮมพลิกความคาดหมายฮะและมีมหาเทพอย่างเจสซี่ลินการ์ดที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับขุนค้อนเวสต์แฮมซึ่งทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเอากลับไปใช้นะฮะในซีซั่นหน้าคงไม่ขายขาดให้กับเวสต์แฮมแน่นอนนี่ก็คือบทสรุปของเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้ของทีมที่มีลุ้นแชมป์ลุ้นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมไปถึงลุ้นยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งคะแนนอันดับที่ 1 ของตารางเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ31 นัด 74 คะแนนครับตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ30 นัด 60 คะแนนครับและเลสเตอร์ซิตี้ตามมาเป็นอันดับที่ 3 ครับ30 นัด 56 คะแนนเชลซีครับอันดับที่ 5 ครับ30 นัด 51 คะแนนครับส่วนสเปอร์ครับอันดับที่ 6 30 นัด 49 คะแนนตามด้วยลิเวอร์พูลอันดับที่ 7 ครับ30 นัด 49 คะแนนเท่ากันรวมไปถึงเอเวอร์ตันมาในอันดับที่ 8 ครับ29 นัด 47 คะแนน นี่ก็คือบริบททุกอย่างที่เกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตัวเอมิ JACKKY เองก็ได้มาสรุปและก็วิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันว่าทีมไหนมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะกลับไปลุ้นแย่งแชมป์หรือแม้กระทั่งการลุ้นท็อปโฟร์ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ขอความกรุณาทุกท่านครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์หรือว่าแชร์ให้มิ JACKKY หน่อยให้มิ JACKKY เนี่ยมีผลงานแล้วก็มาทำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปนี้ครับสวัสดีครับ